มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ดาราเดลี่มีความพิเศษมาฝากแฟนๆ อีกเช่นเคย กับบทสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับสาวๆ วง TheGlassGirls ที่จะมาฝากซิงเกิลล่าสุด We Are TheGlassGirls เพลงที่จะทำให้มีกำลังใจลุกขึ้นสู้ แม้จะเจอกับอุปสรรคก็ตาม บอกเลยว่าสาวๆ แต่ละคนน่ารักมาก ได้ดูแล้วต้องโดนตกแน่นอน อย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girl ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะนิค่ะ
สวัสดีค่ะมะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะไอจังค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลวค่ะ
ก็พวกเรานะคะเพิ่งปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า We Are The Glass Girl ไปนะคะ เป็น theme song เพลงที่ 2 ของพวกเรานะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยมี member ถึง 23 คนในเพลงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆนะคะ แฟนคลับก็ชื่นชมทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัว MV เองนะคะ รวมไปถึงตัว member ของพวกเราเองด้วยแฟนคลับก็มี feedback ที่ดีกับพวกเราเช่นกันค่ะ
ก็เพลงนี้นะคะก็เป็นการเหมือนแบบว่าอธิบายคอนเซปต์ของวงเนอะวงเราก็จะเป็นคอนเซปต์เป็นแก้วเปล่าที่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ก็เพลงนี้ก็อธิบายว่าพวกเราเนี่ยเป็นมายังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อธิบายผ่านบทเพลงให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้น
จริงๆชอบทุกท่อนเลยแต่ว่าถ้าให้เลือกเป็นท่อนตัวเองร้องก็ได้ค่ะ เออ ร้องท่อนไหนเนี่ย อ่าใช่จะเป็นไปได้ไหมที่ใจจะไปตามความฝันนะคะก็แบบเหมือนเรากำลังเขาเรียกว่าอะไรมีความฝันอยู่ในใจแต่เราก็ยังไม่มั่นใจจนกระทั่งแบบว่าได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเหมือนมีพลังร่วมกันทำให้เราแบบจุดประกายขึ้นค่ะ
ส่วนไอจังก็ชอบท่อนของพี่มิ้นค่ะ ท่อน ทุกๆความพยายามต้องไม่สูญหรือเสียเปล่านะ
เสีย
<laughs> ต้องไม่เสียเปล่านะคะ
ค่ะก็ชอบท่อนของไข่มุกท่อนเปิดเลย ก็คือแบบว่าฉันที่ดูคล้ายกับคนทั่วๆไป ฉันที่ไม่เห็นจะเพียบพร้อมสมบูรณ์อย่างใครที่ไหน จะเป็นไปได้ไหมที่ใจจะไปตามความฝันมันก็ดูเหมือนแบบเราก็คือคนธรรมดาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมีความฝันเป็นของตัวเองอยากที่จะทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
ชอบท่อนที่ตัวเองร้องค่ะ ใช่เส้นทางสู่ความฝันไม่ไกลหากฉันเริ่มก้าวเดินค่ะ ก็เหมือนแบบตัวเราที่แบบว่ามันไม่ไกลหรอกถ้าเราเริ่มก้าวเดินแล้วเราก็จะถึงมันสักวันนึงค่ะใช่
ดีจังเลย ก็หนูก็ชอบท่อนตัวเองเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่ามันอธิบายความเป็น The Glass Girl ได้ดีมากๆ ก็คือทุกๆความพยายามมันจะไม่เสียเปล่า ถ้าเราเชื่อในสิ่งนั้นก็คือทำมันอย่างตั้งใจแล้วก็พยายามไปให้สุดทางมันก็จะเป็นความจริงได้สักวันหนึ่งค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ จะชอบท่อน bridge ของตัวเองที่ร้องว่าวันใดรอยยิ้มเธอจางหายฉันอยู่ตรงนี้เธอรู้ไหมมันเหมือนแบบ เหมือนเรากำลังให้กำลังใจแฟนคลับด้วยแบบว่าวันไหนที่กำลังท้ออ่ะคือเรายังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนมันเป็นท่อนที่มี power ที่ดีใช่ จริงนี่พูดมาจะทุกท่อนแล้วนะคะเนี่ย
หากพร้อมจะเรียนรู้ต้องไม่สูญเปล่าฉันยังเชื่อในสิ่งนั้นค่ะก็ถ้าแบบว่ายังไงนะใช่พัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็เชื่อมั่น เชื่อใจตัวเอง <laughs> อ๋อโอเคประมาณนั้น อ่ะเชื่อใจแฟนคลับเชื่อใจตัวเองค่ะแล้วก็จะ พยายามไม่สูญเปล่า
อย่างแรกเลยนะคะ ยากอย่างแรกเลยคือเรื่องของคีย์มันสูงมาก อย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรา drop คีย์มันจะไม่พอ คือพอมันสูงมันทำให้เรามีพลัง เราต้องมี power ที่จะร้องออกมา ยากอย่างที่สองคือ ใช่ค่ะ มันยากมากเลยค่ะ พวกเราฝึกฝนกันเป็นอย่างดี
ไปจำมาว่าสีแดงเหมือนอะไรนะความมุ่งมั่นอะไรเข้มแข็งใช่เป็นสีที่ทรงพลังค่ะส่วนสีขาวก็แบบว่า
เออ
เป็นบริสุทธิ์เป็นเด็กสาวบริสุทธิ์สดใสผุดผ่องอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ detail ของหนูแขนมันคือแขนอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ใช่แขนตรงแล้วก็โปกระโปรงมีมุ้ง <laughs> มีมุ้ง ใช่มีมุ้งกันยุงมันน่ารักมากเพิ่มความฟุ้งฟองละอองฟิวให้หนู
ฟูฟอง
<laughs> เหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยค่ะ
สับใหม่ ครับผม
ค่ะของชุดจ๋าก็จะมีเสื้อที่จะเป็นแบบเดียวกันกับมิ้นท์ก็คือจะมีปีกเป็นเปิดไหล่
มีปี
มีปีกได้เปิดไหล่ใช่แต่ส่วนใหญ่ชุดจ๋าก็ชุดก็จะคล้ายๆชุดที่แล้ว อันนี้เขาก็คือจะบางชุดก็อาจจะอิงจากชุดที่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะของจ๋าก็จะเป็นเปิดไหล่เหมือนกัน ส่วนกระโปรงก็จะมีความเหมือนน้องไอจัง จะไม่ได้มีมุ้งเหมือนเพื่อน แต่ว่าก็จะเป็นสองชั้นใช่แล้วก็มี detail ตรงนี้มีเป็นสาย belt <laughs> เป็น belt แต่ว่าสำหรับ member เนี่ยข้างหลังทุกคนจะมี hood เหมือนกันนะคะ ใช่
ใส่
ไม่ใส่ ไว้ใส่ของไว้ให้เพื่อนซ่อนของ
ค่ะของไอจังนะคะ ในส่วนเสื้อก็จะเหมือนพี่แพรวนะคะ พี่แพรว <laughs> แล้วก็กระโปรงก็จะเป็นเหมือนพี่จ๋าเลย ก็มันจะเป็นเหมือนแบบว่าตรงข้างหน้านี่มันจะเรียบๆแล้วก็มีกระดุม4เม็ดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ข้างๆและข้างหลังก็จะเป็น2ชั้นค่ะ
ของหนูนะคะก็จะมีกระโปรงที่เหมือนแพลวเลยเหมือนเขาจะมีความแบบจับคู่กันป่ะแบบแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบคู่กันแล้วก็เสื้อเออแขนจะเป็นแบบว่าเออใช่แขนตุ๊กตาอาจจะแบบหนูน่ารักไงคะก็เลยแบบเออใส่อันนั้นอะ
เอาไปตุ๊กตา
ล้อเล่น <laughs> นิดนึงนิดนึงเออใช่อ๋อเสื้ออาจจะเหมือนเบฟแต่ไม่ได้มาวันนี้ใช่จะเหมือนกัน
อ๋อน้องเบฟ
ค่ะน่ารักกุ๊บกิ๊บ
ใช่ แล้วก็ของ center นะคะชุด center มันต้องมีอะไรจริงๆของหนูจะมีโบข้างหลังแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวมันนั่งไม่ได้ <laughs> โบมันใหญ่มากแล้วมันแข็งมากเลยของหนูก็จะกระโปรงเด่นกว่าเพื่อนนิดนึงแล้วอะไรติดกระโปรงไว้ <laughs> กระโปรงเด่นแบบว่ามี3ชั้นเอาไว้กันแดดกันฝน แต่ว่าจริงๆอ่ะบางคนเขาจะคิดว่ามันกระโปรงพับเข้าไปแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันเป็นดีไซน์นี่มันเหมือนกระโปรงพับไปหน่อยแต่ว่า ดูดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นชุด center เหมือนกันนะคะ จะมี 2 ชั้นและ ชั้นครึ่ง ตรงนี้ 2 ชั้นและชั้นครึ่ง อันนี้กันอะไร กันพุงเดี๋ยวมัน ปิดไว้ก่อน แต่ว่าความพิเศษของชุด center ก็คือโบค่ะ โบตรงคอจะมีความวิบวับ แล้วก็มีลูกไม้แหละ ลูกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็จะมีโบข้างหลังเหมือนกัน อันนี้คิดว่าคอนเซปต์ของชุดของทุกคนอ่ะ จะมีความเข้มแข็งอยู่ในตัว แต่ว่าจะไม่เขาเรียกอะไรไม่เข้มแข็งเกินไป จะมีความหวานปนอยู่ด้วย เปรียบเสมือนแก้วเปล่าของ The Glass Girl ค่ะ อุ้ยขอ represent โบ เราจะมีมุ้งเขาเรียกว่าอะไรนะ รวด มีรวด ใช่ ซึ่งเราเคยสลับกันรอบหนึ่ง อันนี้คือแบบขอนอกเรื่องชุด คือวันนั้นเป็นวันถ่าย MV วันที่2ค่ะ แล้วก็คือหนูกับพี่มิ้นเปิดกระเป๋าไว้ข้างกัน หนูก็เอ้ยแต่งหน้าแต่งตัวแล้วหนูเดินกลับมาที่กระเป๋าหนูจะเดินมาหยิบกล่องโบ หนูก็แบบเฮ้ยทำไมกระเป๋าเราไม่มีกล่องโบอ่ะ หนูก็แบบใจหายมากเพราะว่าเราต้องลงไปถ่ายแล้ว มันคือแบบคิวเราแล้ว หนูก็แบบลืมเอามาเหรอ แต่หนูก็จำได้ว่าหนูหยิบใส่มาแล้วค่ะ หนูก็เลยเดินไปหน้ากระจกแล้วหนูก็เห็นพี่มิ้นกำลัง แล้วพี่มิ้นแบบติดไม่ได้สักที หนูก็แบบ แล้วหนูก็เลยเดินไปแบบ เฮ้ยพี่มิ้น อันนี้โบหนู พี่มิ้นตอบหนูกลับมาว่า เฮ้ยไม่ไข่ อันนี้โบพี่ แต่ติดไม่ได้ ใช่ พี่มิ้นติดนานมากติดไม่ได้สรุปของตัวเองอยู่ในกระเป๋าตัวเอง แต่ว่าหยิบของผิดกระเป๋า ก็คือหนูใจแป้วมากอะต่อไปนี้ไม่สับแล้ว เพราะว่าเรามีอะไร มุ้ง
ของหนูก็เหมือนกันเสื้อหนูจะเหมือนกับจ๊ะจ๋ามีความเปิดไหล่ที่เปิดไหล่จริงๆนะปกติแล้วเวลาทำมาจะไม่ค่อยเปิดไหล่มันจะแบบพอทำมาปุ๊บแล้วมันจะมีอันเนี้ยมาปิดแล้วก็ไม่เปิดไหล่ยังไงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้เปิดไหล่แล้วนะคะ ส่วนกระโปรงก็จะเหมือนใครทำไมเราไม่เหมือนใครอ่ะ <laughs> อ๋อเหมือนเบฟโอเคก็คือเป็นสองชั้นแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยเอาไว้ปกบังความเซ็กซี่พอดีมันแบบ มันเฟมัสนิดนึงอะ <laughs> วันถ่าย MV เราถ่าย2วันถามว่าเราสู้แดดไหมเราสู้แดดแต่วันแรกค่ะ คือวันแรกอ่ะเขาก็นัดกับพวกเราว่าเราจะถ่ายกันแบบว่าใสๆนะแต่งตัวสไตล์ยังไงฮะแต่งหน้า
แต่งหน้าเล็บวันยองค่ะฉ่ำๆเกาหลีอ่อนๆ
แล้วพอมาเข้าจริงเต้นเลยหน้าอย่าหลุดใส่ให้เต็มพวกหนูแบบ
ต้อง
โอ้โห
ขอพูดเรื่องหนึ่งว่าเลฟเนี่ยเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีเต้น
อืม เออ อ่า
พวกหนูอ่ะก็คือเตรียมไปยืนสวยๆ ไปยืนถึงหน้าฉาก
และสวยไหม
เข้าบล็อกเลยเข้าบล็อกเลยหนูก็เอ๊ะยืนเฉยๆหรือเปล่าเอาเต้นเลยเริ่มเลย พวกหนูแบบ
ใช
เต้น
่
ให้ยืนบล็อกแล้วซิงค์
อ่า
สักพักบอกว่าเอาเต้นอย่าหน้าอย่าหลุดอย่าเหนื่อยยิ้ม
เออ แต่ว่ามันเซอร์ไพรส์ตรงที่วันจริงเขาได้ใช้ซีนนั้นแล้วมันก็สวยมากๆดีมากๆด้วยก็คือต้องขอบคุณเขาที่ถึงจะเป็นเล็บหน้าวอนยองแต่พวกหนูก็สู้สุดใจนะคะ
ใช่
อ๋อของหนูเหรอคะของหนูหนูร้องไห้ค่ะ <laughs> ร้องไห้วันที่สองใช่ก็เหมือนแบบว่าวันแรกเราก็ถ่ายดึกแล้วใช่ไหมตื่นเช้าถ่ายดึกกลับบ้านดึกอะไรเงี้ยแล้วก็นอนน้อยตื่นมาก็ตาลอยมันง่วงมากแล้วมันเป็นซีนที่ต้องถ่ายตาเราเป็นฉากสีฟ้าแล้วเห็นแค่ตาแล้วคือตาเราลอยแล้วเราทำแบบเหมือนกดดันตัวเองแล้วเราทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วตาหนูมันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยร้องไห้อันนี้ก็เป็นคุณครูเข้ามาปลอบเอ้ยเนี่ยเราต้องแบบให้ feel เหมือนเราขอบคุณเขาอะไรเงี้ยแบบให้แบบสื่อออกไปทางตาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าร้องไห้ไปรอบนึงแล้วก็ไปพักแบบนึงแล้วก็กลับมาทำมันก็ออกมาสวย
ถ้าถามถึงอุปสรรคหลักๆของหนูเลยเนี่ยจะเป็นเรื่อง หนูจะมีปัญหาเรื่องเข่าเป็นหลักแล้วมันจะมีซีนที่ต้องเต้นใน เขาเรียกว่าอะไรนะในยิมเราพื้นอ่ะมันจะลื่นๆแล้วรองเท้าเรามันไม่ได้มีกันแบบเขาเรียกว่าอะไรกันลื่นใช่ไหม พอเวลาเราเต้นอ่ะเราก็จะลื่นหมุนเราก็จะหลุดแล้วเราต้องจิกเท้าตลอดเวลาซึ่งมันคืออุปสรรคในการเต้นมากเพราะมันทำให้การเต้นของเรามันแบบ control ได้ไม่ดีซึ่งเราแก้ปัญหาด้วยการเอาสเปรย์ฉีดผมมาฉีดอย่างนี้
ให้มันเหนียวๆนะ
ซึ่งสเปรย์อะไม่ใช่ของเรา เป็นสเปรย์ของพี่ <laughs> ต้องแบบว่าเขา
ต้องเล่าเหตุการณ์ป่ะ จริงๆแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงก็คือวันนั้นนะคะหนูก็ทุกคนก็เริ่มมีปัญหาเรื่องรองเท้าใช่ไหม
ก็เสนอว่าเอ้ยเอาสเปรย์มาฉีดแบบที่นางงามเขาทำอะไร
ใช่ เสร็จปุ๊บพี่ดูแลเราเขาก็ไปหยิบสเปรย์มาขวดหนึ่งสีน้ำเงินซึ่งในนั้นอ่ะมันจะมีสองคนที่มีสเปรย์แบบนี้
ใช่ซึ่งพี่มิ้นท์น่ะบอกแบบมั่นใจมากไม่ใช่ของพี่อะพี่ปิดกระเป๋าเก็บไปแล้ว
ใช่ สุดๆหนูก็แบบ
ซึ่งวันต่อมา
คือของหนูเองแล้วมันก็หมดหนูก็เอ๊ะทำไมเขาฉีดซะเยอะจังเลยนะแบบว่าทำไมมันเบาๆสรุปมันวางทิ้งไว้ของเราอ่ะมันคือของเรา เสียหายอะค่ะทุกคนสามารถซื้อมาฝากได้นะคะ สำหรับหนูเองหนูรู้สึกสนุกไม่รู้สึกถึงอุปสรรคเท่าไหร่เพราะว่าจาก MV ที่แล้วอะตอนเราเป็น center เราจะรู้สึกกดดันเพราะว่ามันต้องเริ่มก่อนทำก่อนคิดก่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแต่พออันเนี้ยมันจะมีน้องๆไงที่ไปเป็นผู้บุกเบิกเราก็จะไปยืนดูเขาเอ๊ะเขาทำอะไรกันนะแล้วก็
อุปสรรคของสองคนนี้ก็คือตื่นเช้ามาก แล้วก็วิ่งตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะใน MV จะเห็นว่าวิ่งเยอะมากซึ่งอุปสรรคคือการวิ่ง
ใช่
ของเรา
อ๋ออุปสรรคหนูคือง่วงนอน หนูแบบช่วยด้วยหนูอยากนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้เลย บายคนต่อไปครับ
อุปสรรคของหนูน่าจะเป็นเรื่องรองเท้าค่ะรองเท้าของสองชุดส่องชุดก็มีสองคู่ใช่ไหมคะรองเท้าใส่แล้วเจ็บมากทรมานสุดๆแบบ
อ๋อใช
<laughs> ทำอะไรก็ไม่ได้มันต้องใส่ต่อเพราะมันต้องถ่ายใช่ไหมคะใช่ค่ะสปอนเซอร์รองเท้าที่แบบใส่แล้วแบบสบายต่อการเต้นเข้าได้ค่ะ
อุปสรรคของหนูก็คือช่วงนั้นน่ะหนูไม่สบาย หนูเป็นติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน แล้ว บรรยากาศในการถ่ายวันที่2อะสโมกเยอะมากๆ แล้วแบบถ้าหนูยืนหลังเพื่อนอะก็คือทุกคนอะยิ้มนะ แต่ข้างหลังเนี่ย <coughs> คือต้องแอบไอตลอดเวลาเพราะว่าถ่ายตลอดเวลาแบบมีสโมกแล้วคือหนูก็ไม่อยากให้พักกองแล้วแบบมาของหนูคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีแอบวางยาอมวางสเปรย์ไว้ด้านข้าง ซึ่งวันที่2เนี่ยสโมกเยอะมาก แล้วก็จะมีตอนนึงที่จะเป็นแบบโปรยกระดาษลงมา แล้วหนูยืนข้างน้อง แล้วตอนนั้นนะคือต้องยืนอะคือกระดาษอะลงอยู่ที่หนู2คนจนเต็มตัวเลยอะ
อุปสรรคของหนูนะคะ หนูว่าไม่น่าจะมีใครนึกถึง เพราะว่า <laughs> ตอนตัดชุดอะ หนูน้ำหนัก น้อยมาก แต่ว่าพอวันถ่าย MV อะ น้ำหนักขึ้น
ช็อตเรา shot feel นะ
ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่ชุดอะค่ะ มันพอดีแบบเป๊ะ แล้วทีนี้
อืม
มันใส่ไม่ได้ <laughs> ใน
อืม ไอจัง ไอจังรู้ไหมว่าชุดพวกพี่อ่ะมันไม่เป๊ะแต่มันปิ้นออกมาเลย <laughs> จากวันที่ตัดอ่ะใช่มันเห็นเป็นพุงปิ้นออกมาเลย
แต่ของหนูไม่ได้ปิ้นไงตอนแรกหนูใส่ไม่ได้ ตอนอันถ่าย MV วันที่2อะคือหนูอยู่ในห้องน้ำนานมาก เพราะว่าหนูยัดตัวเองเข้าลงไปในชุดไม่ได้
ถ้าปัญหาก็วันนั้นเลยที่เห็นชัดตอนแรกนะคะก็คือง่วง <laughs> แล้วมันเป็นซีนเหมือนเราก็ตื่นเช้าใช่ไหมตื่นมาตี 5แต่ว่าซีนตอนที่จะถ่ายมันเป็นซีนแบบโฟกัสหน้านิดนึงอ่ะก็จะประมาณทุ่มหนึ่งแหละ เริ่มยมตั้งแต่บ่ายแล้วแหละแต่ว่า <laughs> ประคองสติมาจนถึงประมาณทุ่มอย่างเงี้ยแล้วเป็นซีนน่าจะเป็นซีนแรกที่เปิดเลยฉันที่ดูคล้ายกับคนทั่วไปอ่ะแล้วต้องเห็นหน้า
อ่า
แล้วมันต้องมองกล้องแล้วถ้าเราไม่ยิ้มอ่ะตาเราจะลอยมาก
ติดสเปรย์แอลกอฮอล์มากติดทิชชู่เพราะว่าเป็นคนแบบว่า เหมือนพอมีเรื่องโควิดเข้ามาเราก็จะคิดหนักเวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่มีสเปรย์เราจะแบบ มันไม่ได้อะ <laughs> หัวมันบี้บี้อะมันก็จะแบบมันจะจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยจิ๊ดจิ๊ดจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเครื่องรางของขลังคือเราเป็นคนพกตลอดแล้วแบบถ้าขาดแล้วมันรู้สึกไม่อุ่นใจคือขาดลิปขาดอะไรมันก็ยังยืมเพื่อนได้แต่ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราบูชาเราก็เลยต้องพกมันตลอดเลยเพื่อความอุ่นใจของเราค่ะ
พูดถึงว่าพี่มินพกของขลังใช่ไหมหนูขอเล่าเรื่องพี่มินนิดนึงมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเราออกงานแล้วเรานอนห้องเดียวกัน แล้วหนูก็นอนอยู่สักพัก7 โมงเริ่มได้ยินเสียงแหละเสียงใครสวดมนต์วะก็ลืมตาขึ้นมาดูพี่มินนั่งขึ้นมาสวดมนต์อย่างเงี้ย จะ7 โมงทุกคนนอนเรานอนแต่พี่มินตื่นมาสวดมนต์เขาเป็นคนมูมาก
ตอนนั้นคือเหมือนแบบมีคนทักเราว่าอยากให้เราอ่ะมันเป็นช่วงอายุจะเข้า25มันก็เหมือนแบบ จะมีเบญจเพสอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาก็เตือนเราก็เลยเป็นคนเชื่อเขาให้สวดมนต์ทุกเช้าอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบทำ
หนูเป็นคนปากแห้ง หนูเป็นคนผิวแห้งมาก หนูจะติดลิปมันยี่ห้อหนึ่ง BBB มากๆ
แล้วขายเพื่อนด้วยนะ
คือสีมันน่ารักไม่พอ คือกลิ่นมันหอม แล้วแบบสรรพคุณมันได้ เพราะมันจะทำให้เราปากหน้าจุ๊บ
เขาจ้างไหม
เขา ไม่ได้จ้างแต่เขาได้ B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  3ตัวค่ะ
เออ
มี
ขายอีกแล้วอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งได้ไหมช่วงนี้ค่ะไม่ได้คือกำไล
อะไร อ๋อมูอีก
เป็นกำไลมูเหมือนกัน อันนี้เป็นพระพิฆเนศค่ะ มันจะเป็นคนไหว้พระพิฆเนศ
ของหนูเป็นแผ่นแปะผมค่ะ ใช่ ใช่ใช่คือหนูเป็นคนหน้ามาชอบแบบแหวกกลางอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่นี้หน้ามากันกล้วย
<laughs> ก็เห็นหน้ามากันก็เลยมันมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นกองแล้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะเซลใช่หนูก็เลยต้องมาแปะให้มันตรงๆแล้วสุดท้ายมันก็แป้สุดที <laughs> มันก็แป้อยู่ดีมันก็ไม่สวยอยู่ดีหนูก็ไม่รู้ว่าแปะทำไม
ช่วงนี้จะเป็นติดคอนซีลเลอร์ค่ะกับแป้งใช่แบบว่าช่วงนี้หน้าไม่ค่อยโอเคแล้วต้องแบบปกปิดนิดนึง <laughs> ใช่ซ่อมหน้าบ่อย
แว่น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 
<laughs> ของอาจารย์จะเป็นแว่นตาค่ะเพราะ <laughs> ด้วยความที่เป็นคนสายตาสั้นแล้วสายตาสั้นเยอะ แล้วเหมือนแบบว่าเราจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น แล้วแว่นหนูอะ <laughs> เวลาออกแดดอะมันจะเปลี่ยนสี หนูอะใช้แว่นเปลี่ยนสีมาตลอดแต่ว่าตอนนั้นเป็นสีชมพูแต่พอดีว่าทำแว่นบิ่นไปหน่อยก็เลยต้องไปตัดใหม่เหมือนร้านเขาบอกว่าสีชมพูอะไม่มีแล้วต้องเป็นสีดำอย่างเดียว <laughs> แล้วหลังจากตั้งแต่วันนั้นที่ตัดมาก็คือมีแต่คนแซวว่าเออเซเลบนะเซเลบ
เออต่างหูต่างหูน่าจะเป็นต่างหูใช่เป็นคนใส่ต่างหูตลอดเวลาชอบใส่ต่างหูมากแล้วก็จะเปลี่ยนต่างหูทุกคอนเสิร์ตใช่ต่างหูก็จะใหญ่ใหญ่มาตั้งแต่แรกใหญ่มาตั้งแต่เป็น trainee ขาดไม่ได้แล้วก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยใหญ่ ใหญ่ ใหญ่จนไม่รู้จะแบบใหญ่กว่าจะใหญ่กว่าโบนี้แล้วหนูขอแค่ต่างหูติดมากไปซ้อมก็ต้องใส่
ถ้าสมมติว่าอาขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นรูปกำลังใจหลังเคสโทรศัพท์
ใครเหรอใครอ่ะ
พูดชื่อชัดๆ
เออชื่อชัดๆได้ป่ะเผื่อเขามาดูสัมภาษณ์นี้นะ
เร็วเร็ว
ได้เหรอคะ
แพลเลือกให้ดีนะแพลได้คนเดียว
รักเดียวใจเดียว พี่เติร์ดทินิตี้ค่ะ เป็นกำลังใจแบบว่าเราพกโทรศัพท์ติดตัวไปทุกที่ใช่ไหมคะเวลา หันมาก็เห็นเป็นกำลังใจแล้วเราจะมีแรงสู้ชีวิตต่อค่ะ
ก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ ที่มีชื่อเพลงว่า We Are the Glass Girl นะคะ ก็เป็นเพลงน่ารักสีใสที่บ่งบอกความเป็นพวกเรานะคะ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะ แล้วก็ MV ของพวกเรานะคะ ก็ออกแล้วก็สามารถไปดูกันได้ที่ YouTube Channel The Glass Girl ค่ะ แล้วเราก็มี
มี challenge ใน TikTok นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นเข้าไปเต้นเข้าไปร้องเพลง แล้วก็สามารถลงคลิปพวกเราแล้วก็ติด hashtag ว่า We are the Glass Girl นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูแน่นอน
ค่ะ ก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะคะ ก็สามารถ search The Glass Girl ค่ะ ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ Facebook IG Twitter TikTok ทุกช่องทางที่ทุกคนสามารถ search ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราแต่ละคนก็พิมพ์ชื่อพวกเราตามด้วย The Glass Girl ค่ะ
เย้
3 4
ดินแดนแห่งฝัน
The stage of dream
ปลายทางที่ ท้องนภา
all my precious memory
โอบกอดความหวังหยาดเหงื่อและน้ำตา เพื่อไปสู่จุดหมาย ขอบคุณความรักของเธอที่คอยเป็นแรงให้ก้าวไป Ready to fly let's go.
เรียกว่าสาวๆแต่ละคนเมาส์เก่งจริงๆ ถ้าถึงเวลาเผาเพื่อนก็จัดเต็มสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่ตกหลุมรักสาวๆกลุ่มนี้ก็อย่าลืมไปตามให้กำลังใจกันนะคะ ดู MV เพลง We Are the Glass Girls กันเยอะๆนะคะ น้องๆจะได้มีผลงานดีๆมาให้ได้ชมกันอีกค่ะ และปิดท้ายรายการวันนี้ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้า กับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสอง ที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาว เกรปฟรุต เลมอน และส้ม รวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ